คนนี้เข้าไป หลังจากนี้ไป หลังจากนี้ไป มันจะต้องข้าม เหยียบหินไปด้วยแล้วก็ไม้ เดี๋ยวเขาถอมาผมจะเรียกมา เขาอยู่ละแวกนี้ครับคนนี้
ที่ตรงนี้ค่ะ เรามาบ่อยไหมคะพี่
ก็ไม่ค่อยบ่อยนะครับเพราะว่าปีละครั้งครับ
ปีละครั้งที่เรามานี่เรามาทำอะไร
ครับช่วงน้ำลงครับมาหาปลาครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาหาตั้งแต่
กลับมาจะมาดูปลาไปเจอครับได้กินก่อนแล้วก็ ไม่คิดว่าจะเป็นศพหรอกครับผม
ตอนที่เราเข้าไปมันมันเป็นยัง
มีกลิ่นออกมาก่อนครับผมก็เดินข้ามไปนี่คนคนนี้เขามาทีหลังเขาบอกว่านี่ขาคนก็ว่าเงี้ย
ตอนแรกที่เราได้กลิ่นเราคิดไหมคะว่าเป็นกลิ่นศพ
ไม่ครับผมคิดว่าเป็นพวกสัตว์ตายเรื่อยนะครับ
อืมแล้ววินาทีแรกที่เราเข้าไปเจอเราไปเจอชิ้นส่วนไหนก่อนนะคะ
ขาครับผม
ค่ะ ตอนเห็นเราคิดว่าเป็นขาคนเลยไหมคะ
ไม่ที่แรกก็ไม่คิดหรอกครับผมก้มมองดูก่อนนะครับว่าดูจนเจอแต่ตรงช่วงหลังตีนมันเป็นกระดูกมาเพราะว่านิ้วคนแน่นอน
หลังจากนั้นเราเดินไปเจอตรงไหนอีกบ้างคะ
ก็เดินอันนี้เขาชวนกลับเลยครับ ชวนกลับก็มาเจออีกขาหนึ่งอยู่ ตรงทางกลับพอดีกับกับซี่โครงครับผม
มันอยู่ไกล มันไกลกันไหมคะ
ก็ไม่ไกลครับผมว่าประมาณวาหนึ่งครับ
อืม หลังหลังจากที่เราเจอเราเห็นอะไรผิดปกติไหมคะ เป็นพวกอุปกรณ์หาปงหาปลาหรือว่า
ไม่ได้สังเกตเลยครับเลยบอกชวนออกออกเลยว่าจะไปแจ้งความทีเดียวเลยครับ
พี่คิดว่า จะเป็นไปได้อะไรยังไงบ้างเขาเข้าไปหาปลาหรือว่าไง
ผมไม่ได้คิดอะไรครับว่าจะมาหาปลาอย่างเดียวเลยครับไม่เคยคิดอะไรเลย
พื้นที่ตรงนี้มีคนมาหาปลาบ่อยไหมจ๊ะ
ก็ไม่ค่อยบ่อยไม่ค่อยมีคนมาหรอกครับผมจนมากเขาจะ ตกกันตากกันนะครับ
มันต้องเป็นคนในพื้นที่ไหมถึงจะมาโซนนี้ได้
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
แล้วปลาที่มันต้องเดินเข้าไปข้างในส่วนใหญ่มันเป็นปลาอะไรที่ต้องไปดู
มันก็เป็นพวกปลากระดีปลาสลิดนะครับ
นอกจากเสื้อผ้าที่เราเห็นเขาอะค่ะ เราพอจะคุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะว่าเป็นคนแถวนี้บ้างหรือเปล่าหรือว่าแถวนี้มีคนหายบ้างไหมคะ
ผมก็ไม่คุ้นหรอกครับ <laughs> เพราะว่ามันมันผมมาเจอนี่มันก็ <laughs> ออกกลิ่นแล้วครับผม
ตอนกลางคืนพื้นที่ตรงนี้มันมันมืดมากน้อยแค่ไหนมันเปลี่ยวมากไหม
ก็มืดนะครับว่า ก็น่าจะมืดนะครับผม
อืม
อืม
เพราะไม่มีไฟเลยตรงนี้จะมีอาจจะมีช่วงนี้แหละ
อืมเป็นไปได้ไหมคะว่าจะมีการทำร้ายกันเคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ไม่เคยเห็นครับเพิ่งเคยเจอครั้งแรกครับ
ตกใจไหมคะ
แต่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะเห็นแค่ตัวแค่ขาใช่ไหมไม่เห็นศีรษะไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เห็นครับผมเห็นแค่ขาข้างหนึ่งแล้วก็พอขากลับเขาชวนกลับขึ้นมาปุ๊บก็ไปเจอขาอีกข้างหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าเห็นซี่โครงแต่ผมไม่เห็นหรอกซี่โครงเห็นแต่ขาสองขาแค่นั้น
เจอเจอประมาณกี่โมงครับ
ประมาณบ่ายสองครับ
มันต้องเดินเข้าไปลึกอย่างไรเหรอพี่หาปลาหรือว่ามันปกติ
แล้ว
เนี่ยครับผมเดี๋ยวก็มันจะมีร่องอยู่ตรงเนี้ยครับผมเออร่องประมาณสักห้าสิบเมตรได้ครับ ห้าสิบหกสิบเมตรเนี่ย
พี่มาหาเป็นประจำเลย
ปีละครั้งครับผมว่าช่วงน้ำลงเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยจะมาทีหนึ่ง
แสดงว่าช่วงนี้น้ำลง
ครับ
จากที่เราเห็นอะสภาพขาที่เราเห็นอะมันดูอืดหรือยังแต่ว่ามันเห็น
มันเน่านะครับมัน <laughs> จะว่าอื่นก็ไม่ว่าอื่นเพราะว่าชิ้นส่วนมันแยกกันหมดแล้ว
รอบๆมันไม่มีอุปกรณ์หาปลาเลยมีไหม
ไม่มีไม่รู้ไม่ได้สังเกตเลยครับผมไม่ได้สังเกตเลยเพราะว่าเจอปุ๊บก็ออกชวนกันออกเลย
ช่วงที่เรา ช่วงที่เราเข้ามาตอนแรกเราเห็นพวกตัวเงินตัวทองหรือว่าสุนัขอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เห็นครับผมเห็นเนี่ยมันจะวิ่งตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วยเนี่ยตรงเนี้ยครับตรงต้นไม้ต้นยูคานะครับ
ตัวเงินตัวทองใช่ไหมคะ
ครับผม
ตรงนี้ตัวเงินตัวทองอะไรชุกเยอะไหมคะ
เยอะครับ
พี่อยู่แถวนี้ประจำเลยไหม
ผมอยู่ซอยนู่นครับมาหากิน ส่วนมากเป็นหน้าฝนพวกผมจะตกเบ็ดกันเอา
โอเค
ขอโทษนะครับพี่ชื่ออะไร
บุญลบครับ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
บุญลบบุญหวานครับ
บุญลบ
นายบุญลบบุญหวานบุญลบ
อายุอายุกี่ปีอะพี่
สี่สิบเจ็ดครับ บุญลบบุญหวานครับ
บุญลบลบสะกดยังไงจ๊ะ
ลอลิงใบไม้ครับ
บุญหวาน
หวาน
หวานหวานไม่เอกเนาะพี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดปีเป็นคนไปเจอเนาะ ขอบคุณจ้า
ค่ะ
อันนี้ของใครนะ
ครับขอบคุณครับ
พี่ได้สังเกตอะไรไหม
ไม่
อ่ะ
ร่วมกับค่ะวันนี้ได้รับแจ้งเหตุอะไรยังไงบ้าง
เบื้องต้นก็รับแจ้งเหตุว่ามี คนนะครับพบ ชิ้นส่วนของ มีคนเสียชีวิตนะครับอยู่บริเวณในซอย ด้านหลัง คู้บอน สามสิบเอ็ดครับเข้ามาในซอยซึ่งตรงนี้เป็นพงหญ้าเป็นป่าครับผมครับ
จากการที่เราลงพื้นที่มาค่ะลักษณะของศพที่พบเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
ลักษณะที่พบก็ แยกชิ้นส่วนนะครับหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าแยกนะหมายถึงว่ามันมันมีส่วนขาขาสองข้างนะครับแล้วมีแขนอยู่ข้างหนึ่งแล้วมีส่วนลำตัว แล้วตอนนี้ก็ พบศีรษะอยู่บริเวณใกล้ๆเคียงกันนะครับผม ประมาณ
ลักษณะนี้มันกระจัดกระจายด้วยสัตว์กัดแทะหรือว่ามีการตัดแบ่งชิ้นส่วนนะคะคุณกับ
ตรงนี้ตรงนี้ยัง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 ไม่ทราบนะยังไม่สามารถยังไม่สามารถตอบได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันดูไม่ออกเนื่องจากว่ามันมันค่อนข้างที่จะน่าจะหลายวันนานครับผม ครับผม
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายกันค่อน ไกลไหมคะที่พบ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับอยู่บริเวณใกล้เคียงอาจจะเกิดจาก
ประมาณสองเมตรห่างกัน
ประมาณห่างกันประมาณเมตรครึ่งสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ในตอนแรกที่บอกว่าไม่พบส่วนศีรษะค่ะคือศีรษะที่พบตอนอยู่ตรงไหนคะใต้น้
อยู่บริเวณใกล้เคียงกันมันจะมีจมน้ำ
จมน้ำอยู่
ำอ๋อจมน้ำอยู่
อยู่ครับตรงส่วนศีรษะครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากร่างของผู้เสียชีวิตมีการพบอย่างอื่นที่น่าสงสัยไหมคะคุณกับ
เบื้องต้นตอนนี้ยังยังยังไม่มีนะครับตอนแรกก็สอบถามคนอยู่บริเวณใกล้เคียง
อืม
ก็ยังไม่มียังไม่มีการแจ้งว่ามีใครเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ในพื้นที่มีแจ้งบุคคลสูญหายบ้าง
ยังไม่มีครับผมยังไม่มีการแจ้งครับ
อืม
ลักษณะเนี่ยเป็นชายหรือหญิงคะ
ก็ตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับผมมันไม่สามารถ
แล้วเราวางแนวทางการสืบสวนยังไงบ้างคะ
แล้วทางสืบสวนก็ต้องประสานหน่วยเกี่ยวข้องกับปพสพทเพื่อพิสูจน์หลักฐานอัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตอาจจะตรวจทาง ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆไปทำทุกกระบวนการนะครับครับ
ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งไม่ว่าจะฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตาย
อ๋อยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืม
จริงชาวบ้านในพื้นที่เขาก็กังวลเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างเปลี่ยวเนี่ยค่ะ
ครับครับ
แล้วแล้วมันจะกลัวว่ามันจะเป็นเหตุฆาตกรรมหรืออะไร
อ๋อไม่ครับชาวบ้านก็เขาใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วครับครับผม
ก็นี่แหละเจ้ที่ที่ไป
เป็นผมใส่หมวกแต่ว่าจะใส่หมวกก็เป็นไร ออกมายัง สวัสดี อ่ะ
มันรู้เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วนิ้วอ่ะ
ก็กินเท่าที่มันกินได้แหละ
ซ้ายขวา ไม่รู้
เดี๋ยวนี้พึ่งนะผมรอสวัสดิ์
ชิ้นส่วนมีอะไรบ้างหัวหน้าใครไปเก็บหัวหน้า
พี่ลองมอไซค์นะคะ
ที่ขาขาสองขาลำตัวแล้วก็หัวเจอแล้ว
ผ่านได้เลยค่ะ
มาเลยครับ
ผ่านได้ผ่านได้
โอ้เจอได้หรอ
ระวังนะพี่
แล้วห่างกันไกลไหม
อยู่ในน้ำ
ใช่ไหม